ขับรถดีๆแพงๆเนี่ยไม่น่ามาสายได้เลยนะคะเนี่ย หรือว่าแค่มาทำงานวันแรกเนี่ยก็แอบหนีอู้ซะแล้ว
ฉันหลง เธอเข้าใจไหมว่าฉันหลง
สมน้ำหน้า ก็สะสมแล้วนี่คะกับความชั่วที่คุณปล่อยให้ฉันลงกลางทาง
ถ้าฉันรู้ว่าแยกวัดแขกเขาทำทางใหม่ ฉันคงไม่ไปทางนั้นและคงไม่หลง เธอจงใจมันเป็นแบบนี้
นี่คุณจะหาว่าฉันไปบอกทางราชการให้เขาทำทางใหม่ตรงแยกวัดแขกงั้นเหรอคะ คุณจะบ้าปะ
ไม่ใช่ ฉันเพิ่งกลับจากเมืองนอก ฉันเท่ แล้วคงไม่รู้ว่าเส้นทางกรุงเทพมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ แต่เธอก็ยอมลงจากรถแต่โดยดีตอนนี้ฉันแกล้งให้เธอลง เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าฉันจะต้องหลงทางตรงแยกวัดแขก
คุณดูถูกฉัน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอะว่าคุณจะไปแยกวัดแขกอะฉันนึกมาตลอดว่าคุณจะไปแยกคลองเตยอะ